ตั้งใจนั่งหลับตาเจริญสมาธิอาหนากันนะจ๊ะหลับตาเบาๆพอสบายๆหลับตาเบาๆพอสบายสบาย ่อนคลายทุกส่วนร่างกายของเรานะจ๊ะทั้งเนื้อทั้งตัวรู้สึกสบายปรับท่านั่งให้ถูกส่วนขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีนะจ๊ะค่ไม่ปวดไม่เมื่อยแล้วก็ทำแจองเรานะให้เบิกบาน ให้แช่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์พองใสไรกังวลในทุกสิ่งนะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามให้ลดให้ปล่อยให้วางให้คลายความผูกพันจากทุกๆสิ่ง แล้วก็รวมใจกลับเข้าไปสู่ภายในไปหยุดนิ่งๆน,งน,งนุ่มๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดนะจ๊ะอย่างเบาๆสบายๆแตะใจไปตรงกลาง ผาานที่เจ็ดอย่างเบาเบาสบายสบายตั้งเบาเบาตั้งผ่อนคลายตั้งสบายสบายแล้วก็ตรึกนึกถึงดวงใส อใจอย,ยู่ในกลางดวงใสใสอย่างเบาๆสบายสบยค่อยๆนึกนึกธรรมดาธรรมดาเหมือนนึกถึงภาพที่เราคุ้นเคย เป็นบาบดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาวดอกบัวดอกกุหลาบอะไรต่งางๆเราเปินต้นนึกธรรมดาง่ายๆสบายๆเป็นดวงใสๆหรือองค์พระแก้วใสๆ อย่างใดอย่างหนึ่งนะจ๊ะที่เราคุ้นเคยที่เราชอบและง่ายสำหรับการนึกเริ่มต้นในสิ่งที่ง่ายๆก่อนชัดเจนแค่ไหนก็เอาแค่นั้นไปก่อนแม้จะนึกได้อย่างรัวๆลางๆ ชัดน้อยก็ลืมตาเห็นก็ไม่เป็นไรเพราะสิ่งที่เรานึกนี้แค่เป็นบริกรรมอนนมิตรที่ยึดที่เกาะของใจเราเพื่อใจเราหยุดนิ่งหยุดที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดนะจ๊ะ สำหรับผู้มาใหม่ก็ต้องค่อยๆนึกไปอย่างง่ายๆส,ยสบายๆแล้วก็ใจเย็นๆอย่าไปเน้นภาพอย่าไปเกนภาพมีให้ดูแค่ไหนหรือนึกได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นไปก่อน ลอมกับหลอกของใจให้เย็ดนิ่งด้ยบริกรรมภาวนาในใจเบาวๆว่าสัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหัง เยเสียงของคำภาวนาดังออกมาจากในกลางท้องของเรานะจ๊ะเหมือนเป็นเสียงที่มาจากแหล่งแห่งความบริสุทธิ์แหล่งแห่งอนุภาพอันไม่มีประมาทผ่านกลางกายของเรามากลั่นจิตกลั่นใจของเรานะให้ใสๆ ให้บริสุทธิ์จากสัพพะกิเลตท,ทั้งหลายนให้จังหวะของคำภาวนาไม่เร็วเกินไปไม่ช้าเกินไปเอาพอดีพอดีให้เหมาะกับจริตอัธยาศัยของตัวเราแต่ทุกครั้งที่ภาวนาสัมมาอรัง เราจะต้องไม่ลืมตรึกนึกถึงดวงใสอใจัยุดใในกลางดวงใสใสยอย่างง่ายง่ายสบาย,บายใจเย็นเย็นหรือตรึกนึกถึงพระแก้วใสใสในอริยบทสมาธิ ไอ้ท่านนั่งหันหน้าออกไปทางเดียวกับตัวของเราขนาดไหนก็ได้เนีย่ยที่เราชอบนะจ๊ะแต่เราคุ้นเคยเนีย่ยถนัดดวงแก้วก็เอาดวงแก้วถนัดองค์พระก็เอาองค์พระแต่ก็ระทเภาวนาสมมระหังไปเรื่อยๆ จนกว่าใจจะหยุดนิ่งและมันทิ้งคำภาวนาไปเองหรือจนกว่าใจเราอยากหยุดนิ่งเฉยๆไม่อยากจะภาวนาสัมมาอรหังอีกต่อไปอยากนึกถึงแต่ดวงใสๆหรือองค์พระใสๆ หรือหยุดใจนิ่งเฉยๆแต่เคยความรู้สึกก็อยากจะอยู่อย่างนี้ไม่อยากจะภาวนาต่อไปเราก็ไม่ต้องภาวนาสัมมาระอีกแต่ว่ามนใดใจฟุ้งไปคิดเรื่องอื่นแล้จึงย้อนกลับมาภาวนา สมมาระหังใหม่นะจ๊ะหรือใครคุ้นเคยอยากจะอยู่นิ่งๆไม่นึกไม่คิดอะไรทั้งสิ้นไม่อยากจะภาวนาด้วยก็ให้นิ่งใจเฉยๆคือนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆ ให้ใจสใสๆใสใจเย็นเย็นนะจ๊ะที่กล่าวมาทั้งหมดมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้ที่มาใหม่ฝึกใจให้หยุดนิ่งให้ใจหยุดนิ่งอยู่ที่ศูนกลา,างกายฐานที่เจ็ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรานะ ในระดับที่นเนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือนะจ๊ะตั้งคารให้นำใจไปหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้เนะี่ยรัะศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดนี้เนะี่ยเป็นตำแหน่งสำคัญเป็นจุดเริ่มต้นของทางสายกลางภายในเป็นต้นทางของ เส้นทางแห่งพระอริยเจ้าที่พระอริยเจ้าท่านหยุดใจนิ่งแล้วก็เคลื่อนเข้าไปสู่ภายในในกลางกายของท่านในตำแหน่งนี้การบรรลุมรรคผลนิพพานของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่นก็เริ่มอยู่ที่ตรงนี้เนี่ยหลังจากที่ท่านทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งหนึ่งอย่างเดียวตั้งสัตยาธิษฐานว่าเนื้อเลือดจะแห้งเหือดหายไปเหลือจะกระดูกหนังช่างมันถ้าว่านับทุกข์ไม่ได้ก็ยอมตาย นิ่งอย่างเดียวทุกพระองค์ก็มือกันหมดทำอย่างนี้แม้แต่พระเดียวลุงปู่ของเราพระบุปรือานทานน่า,านก็นิ่งอย่างเดียวอย่างนี้ไม่ได้ตายเถอะนิ่งอย่างเดียวจะสงยกลางกายฐานที่เจ็ พอถูกส่วนใจก็จะหลุดจากกายหยับจากลมหยับหยับมันจะเคลื่อนกข้ไปสู่ภายในตกสูนเข้าไปเหมือนหล่นจากที่สูงแล้วก็จะมีดวงทําลอยขึ้นมา ดวงธรรมที่มีอยู่แล้วแต่ถูกบทบังดินิววร์ทั้งห้ามีการประชันทะพยาบาทเป็นต้นทำให้เราหลับตาแล้วมันมืดใจมันฟุ้งกร,กระจายไปในที่ต่างๆแต่พอหยุดนิ่งได้ เมื่อไม่ยึดมือถือมันในสิ่งใดเนี่ยก็ตกศูนย์ก็ไปสู่ภายในแล้วก็จะมีดวงทำลอยขึ้นมาเป็นดวงใสๆอย่างเล็กก็ขนาดดวงดาวในอากาศอย่างกลางก็ขนาดพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญ ยง่างใหญ่กขนาดพระอาทิตย์ยามเที่ยงวันหรือใหญ่กว่านี้นะจ๊ะแล้วแต่กำลังบาร,รมีของท่าะท่านที่ไม่เท่ากันแต่จะเป็นดวงใสๆลอยขึ้นมาหยุดนิ่งอยู่ที่ฐานที่เจ็ดเป็นดวงใส มาพร้อมกับความสุขที่ไม่มีประมาณเป็นความสุขที่แท้จริงมาพร้อมกับความบริสุทธิ์ของใจดวงธรรมนั้นจะใสอย่างน้อยเหมือนน้ำใส,ใส หรือเหมือนกระจกใสๆหรือเหมือนเพชรใสๆหรือใสเกินความสาใสใดๆในโลกแล้วก็จะสว่างเหมือนดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวนันแต่ว่าไม่จา้าตาไม่แสบตา ใสยเย็นมันแสงจันในคืนบันเพ็ญน,นิ่งอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้นะี่นี่คือดวงปฐมอมมักหรือดวงธรรมานุสนาสติปัฏฐานเป็นปากประตูไปสู่อายตันนิพพานเป็นจุดเริ่มต้น ที่จะไปสู่อายตนานิพพานติประสัมมาสัมพุทธะทุกพระองค์พระอารหันต์ทั้งหลายท่านได้อย่างนี้แล้วถ้าก็หยุดนิ่งอย่างเดียวเรื่อยไปเลยหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งไว้อย่างสบายสบาย ไปในกลางดวงใสๆสย,ยิ่งหยุดยิ่งนิ่งก็ยิ่งดิ่งไม่หยุดยั้งดวงธรรมก็จะขยายกว้างออกไปจุดกลางดวงธรรมก็จะขยายเป็นดวงใสๆสที่ บริสุทธ์กว่าสว่างกว่าละเอียดปราณีตกว่าเพิ่มกั้ไปอย่างงี้เพิ่มขึ้นไปเรืเ่อยๆท่านนิ่งอย่างเดียวตั้งแถ่เบื้องต้นจนกทั่งเป็นพระอรหันต์เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเดินตามรอยท่าน ท่านทำอย่างไรเราก็ทำอย่างนั้นท่านเป็นอย่างไรเราก็จะได้เป็นอย่างนั้นคือดับทุกข์ได้พ้นจากความทุกข์ได้นิ่งอย่างนี้เรื่อยไปกระทั่งเข้าไปถึงกายธรรมที่อยู่ภายในซึ่งเป็นตัวพระรัตตนาไตร เป็นที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงของตัวเรานั่นแหละเป็นพระแก้วใสใสสวยงามมากเกตดอกบัวตูมจะใสจะสว่างอยู่ในกลางกายของเราเนั่นแหละ และคือที่พึ่งที่ระล,ลึกของเราเราไปถึงตรงน,นั้นแล้วดับทุกข์ได้ทำให้เรารู้สึกอบอุ่นปลอดภัยมีความสุขเป็นสิ่งเดียวเท่านั้นที่ควรระลึกนึกถึงเพราะนึกแล้มีความสุขมีปีติสุขหล่อเลี้ยงใจมีความบริสุทธิ์ และก็มีความรู้แจ้งในเรื่องราความเป็นจริงของชีวิตได้ความรู้แจ้งที่เกิดจากการเห็นแจ้งเห็นแจ้งเพราะว่าท่านมีธรรมจักขุรู้แจ้งว่าท่านมียาณาัศนัจักขุญาณบัญญาวิจาแสงสว,างว่างประรมประชุมอยู่ใน กลางองค์พระตรรมกายนั่นแหละนี่คือสาระที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงของเราสิ่งอื่นไม่ใช่สิ่งอื่นไม่ใช่ที่พึ่งที่ระลึกเพราะฉะนั้นช่วงนี้เรายังแข็งแรงอยู่ยังพอมีเลี้ยวมีแรง ็ควรจะแสวงหาที่พึ่งภายในให้ได้โดยเฉพาะบวชเป็นพระแล้วต้องเป็นพระแท้เป็นพระดีพระดีต้องมีธรรมะต้องมีพระภายในให้เห็นชัดใสแจ่มอยู่ตลอดเวลาเลย อย่างนี้ถึงจะเรียกว่าเป็นพระแต่แม้ยังไม่ได้เป็นพระอริยเจ้าตามก็ยังจัดจนในขั้นโคตรภูบุคคลคือเหนือกับความเป็นบุญชนชาวโลกทั่วๆไปแต่ยังไม่ได้เป็นพระอริยเจ้าอยู่ระหว่างครึ่งทาง แต่ก็ได้ชื่อว่าเป็นพระแต่เป็นเนื้อนาบุญบทเป็นพระก็ต้องมีธรรมะภายในอย่างนี้ส่วนลูกๆพนํำบุญก็ได้ชื่อว่าเป็นอมบา,าศสกปิกาผู้นั่งไกลพระรัตนตไตรหรือเข้าไกลในระดับที่เห็นอยู่ภายใน แม่ภายนอกไม่ได้บวดเป็นพระแต่ภายในเราก็บวดใจได้แผ่ถึงพระภายในจะได้ปิดอบายเปิดประตูสวรรค์มีสุขในปัจจุบันและกระดับทุกข์ได้เพราะฉะนั้นเวลาที่เหลืออยู่นี้ก็ให้กลั่นจิตกลั่นใจให้ใสใส แต่การทำใจหยุดใจนิ่งอย่างกล่าวนะจ๊ะต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบนะจ๊ะ